สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้นะครับผมพามาชมกับเจ้าคันนี้ครับ กระบะ 4 ประตู LDA หรือ Cab 4 ของเรานั่นเองนะครับ นี่ฮะ โอ้ตัวนี้แต่งจัดแต่งเต็มอีกหนึ่งลำนะครับผมนี่ครับที่เราจะส่งมอบรถกันนะครับผม นี่สวยๆแบบนี้นะครับผม ว่าคันนี้แต่งอะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวพี่ดีพาไปชม เป็นน้ำจิ้มบางส่วนก่อนดีกว่าครับว่าเป็นไงบ้างครับผม นี่ฮะสำหรับตัวนี้นะครับผม ลงฝากระโปรงอากานะนะครับนี่ฮะ เป็นลาย F1 นะครับผมลายข้างใหญ่ๆแบบนี้นะครับเป็นลายอากานะนะแล้วก็ตัวนี้นะครับผมเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาแล้วแล้วก็ไฟ daytime มาให้เรียบร้อยแล้วครับสำหรับตัวนี้นะ นี่ฮะพร้อมด้วยนี่ฮะ ตัวกระจังหน้าตรงนี้จะเป็นแบบ Kevlar นะครับผมโอ้โหเข้ากับกระจังหน้า แล้วก็เข้ากับฝากระโปรงนะครับผมแล้วก็นี่ครับผม รวมมาถึงนี่นะฮะ ในส่วนของสเกิร์ตรอบคันนะครับผมเป็นของ Sporty นะครับผมนี่ฮะ คล้ายๆกับตัวX Series นะครับเดี๋ยวคล้ายๆกับตัว X Series นะสวยๆแบบนี้นะครับผม หล่อๆเทพๆแบบนี้นะครับผมพร้อมกับไฟหน้าแล้วก็โปรเจคเตอร์แล้วก็ไฟเลี้ยวตรงนี้นะไฟเลี้ยวเนาะแล้วก็เป็นไฟสปอตไลท์นะครับผมนี่ฮะชุดแต่งที่สวยแบบนี้นะครับชุดแต่ง Sporty นะครับผม นี่ครับแล้วตรงนี้เนี่ยของเขาเนี่ยจะมีขีดแดงมาเรียบร้อยแล้วนะสำหรับตรงนี้นะครับผม จะมีขีดแดงให้มาเรียบร้อยแล้วนะสำหรับสวยๆแบบนี้นะครับผม นี่เลยสำหรับ4ประตู LDA นะครับตัวนี้เป็น4ประตู LDA นะเดี๋ยวลูกค้างงว่าจะเป็นในส่วนของ X Series นะครับผมเดี๋ยวลูกค้าจะงงนะแล้วก็ตัวนี้ครับผมนี่เลยครับผม นี่ดูล้อเทพๆแบบนี้นะครับผมดูล้อเทพๆสวยๆแบบนี้นะครับผม กับ D1 SL นะครับผมขีดแดงนะครับนี่เลนโซ่นะของเลนโซ่นะโปรเจกต์ D นะครับผม ตัวนี้โอ้โหหล่อสวยๆครับผมตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับผมนี่ฮะ ดูงานค่อนข้างจะเนียนทีเดียวแล้วก็ตัวนี้ฮะ ฝาปิดสีน้ำเงินน็อตล้อสีน้ำเงินแล้วก็ ครอบเบรกสีน้ำเงินแบบนี้นะครับผมรัดด้วยยางสกายเล็กนะครับผมนี่ฮะรัดด้วยยางสกายเล็กนะ255 50 18นะครับผมตัวนี้รัดด้วย255 50 18นี่ครับพร้อมชุดสเกิร์ตของเขาเนี่ยไปถึงด้านหลังเลยนะครับผมเห็นไหมฮะตัวนี้เป็นชุดสเกิร์ตของเขาทั้งชุดเลยนะครับผมนี่ แล้วก็ตรงนี้ครับ ไม่พอจากฝากระโปรงนะครับผมนี่ฮะ มาถึงนี่เลยนะครับผมในส่วนของตัว หูกระจกนะครับผมเป็น Kevlar เหมือนกันนะครับผมตรงนี้นะแล้วก็นี่ฮะอีกตัวหนึ่งก็คือตรงนี้ครับเสาอากาศนะครับผมโอ้โหให้มาแบบดูทรงสปอร์ตเลยครับสำหรับชุดแต่งชุดนี้เป็นชุดเต็มของเขาเลยครับนี่ฮะสำหรับตัวนี้เป็นชุดเต็มของเขานะ สำหรับตัว4ประตูตัวนี้นะครับผมนี่เป็นชุดเต็มของเขานะครับผม นี่ครับ แล้วก็ แจกกุญแจอยู่ในนี้
โอเค
สองคันนี้อยู่ในนี้สองคันนี้อยู่นี่ นี่ฮะ
นี่นะ จบซื้อดอกไม้ด้วยนะพี่ เดี๋ยวพี่จ่ายตังค์ให้เลโอด้วยนะ
นี่ฮะระหว่างตัวนี้ครับผมเป็นสกายเล็กนะครับผมเป็นสกายเล็กนะนี่ครับสวยๆนะครับผมนี่ฮะล้อหลัง นี่ฮะโอ้โห ฝาครอบสวยๆแบบนี้นะครับผมตัวนี้เนี่ยของเขาจะออกเป็นแนวป้านๆนะจะออกเป็นแนวป้านนะครับผมไม่ได้ลึกเข้าไปทีเดียวนะจะเป็นแนวป้านๆโปรเจกต์ดีนะครับผม D1SL นะครับผม นี่สวยๆแบบนี้นะครับผมสำหรับตัว LDA นะครับผมแล้วก็นี่ฮะในส่วนของตัวนี้ก็คือให้แก๊ปหลังคามาด้วยนะครับผมตัวนี้เป็นชุดแต่งตัวแก๊ปหลังคาเขามาด้วยนะครับผมนี่ฮะดูทรงสปอร์ตมากขึ้นนะครับผม นี่ฮะแล้วก็ฝากระโปรงนะครับฝากระโปรง เราคืนให้กับคุณลูกค้านะครับผมฝาโปรงเราคืนให้กับคุณลูกค้านะ นี่เลยครับผมฝาโปรงเราคืนให้กับคุณลูกค้านะครับสวยๆแบบนี้นะครับ นี่ฮะ แล้วชุดแต่งของเขาเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะให้สเกิร์ตมารอบคันเลยนะครับตัวนี้ให้สเกิร์ตมารอบคันนะครับผมตัวนี้ให้สเกิร์ตมารอบคันแล้วก็ตัวนี้นะฮะตัว LDA ของเขาเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะให้กล้องถอยหลังมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวพี่ที่จะ เปิดไฟให้ชมเดี๋ยวว่าเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถค่อยฟังเสียงกันตอนออกมาดีกว่าเนาะให้ไปชมด้านในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ แต่ส่วนตัวนี้เห็นไหมฮะตัวนี้ก็เป็นตัวเสาของเขาเนี่ยก็จะเป็น Kevlar เหมือนกันนะครับผม นี่ฮะเทพๆแบบนี้เทพๆแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะพาชมพร้อมๆกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับผมตัวนี้ลูกค้าเนี่ยไม่ได้ใส่ Defi นะก็คือเน้นแต่งภายนอกนะครับผม นี่ฮะแล้วก็ใส่ท่อมา1ใบนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ นี่ฮะตัวนี้ก็คือใส่ท่อมา1ใบนะครับผม นี่เลยสวยๆแบบนี้นี่คือภายในของ LDA นะครับผมนี่ฮะนี่คือภายในของ LDA นะ นี่ครับผมตัวนี้เป็นภายในของ LDA นะครับ นี่ สวยๆแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเรารอทำความสะอาดนะครับรถก็เพิ่งแต่งเสร็จเลยนะครับผมพี่นี่ก็คือมารีวิวให้ชมก่อนนั่นแหละนะครับผมเดี๋ยวจะพาชมว่าเป็นยังไงบ้างเนี่ยฟังเสียงท่อนะ นี่ฮะ นี่ครับผม เสียงท่อหนึ่งชุดนะครับผมนี่ฮะเดี๋ยวพาชมนะนี่ครับผมเสียงท่อนะครับผม เพราะๆแบบนี้นะครับผมนี่เลย นี่ฮะเดินเลสตั้งแต่คอมาเลยนะครับผมแล้วก็นี่ฮะสีแดงนี่คือกล่องโหลดของเขานะครับผมถ้าเราอยากยกขึ้นเนี่ยเราก็ถอดออกได้เลยแล้วรถก็จะยกขึ้นปกตินะครับผม นี่ฮะ เสียงท่อตัวนี้เนี่ยน่าจะใส่พักปลายด้วยนะ ตัวนี้นะครับตัวนี้น่าจะเหมือนใส่พักปลายมาด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะนี่ฮะตัวนี้เป็นตัว4ประตู LDA คือใส่ชุดแต่งรอบคันนะครับผม แต่ส่วนตัวนี้นะฮะนี่ฮะ รถพี่ภาสกรนะครับผมตัวขวามือนี่นะ ตัวนี้เนี่ยเป็น LDA ไม่ได้ใส่ชุดแต่งนะแต่ใส่ค้ำลงป้ายทะเบียนมานะครับผม นี่สวยๆเท่ๆแบบนี้นะครับผม นี่นะครับหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะฮะเดี๋ยวพี่ที่จะพาชม ว่าคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ ตัวนี้เนี่ยเป็น4ประตู LDA เหมือนกันนะครับผมตัวนี้เป็น4ประตู LDA เหมือนกันนะเห็นไหมฮะแต่ตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวพี่ที่จะมารีวิวนะตัวนี้เนี่ยไม่มีกระจังหน้ามาให้นะครับผมตัวนี้ไม่มีกระจังหน้ามาให้เนาะนี่เลย ส่วนตัวนี้เนี่ยจะใส่ส่วนของกระจังหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะตัวนี้นะ นี่ฮะตัวนี้ไม่มีกระจังหน้านะนี่ฮะเป็น LDA เหมือนกันนะครับผม LDA เหมือนกัน แต่ตัวนี้ จัดเต็มนะตัวนี้ก็คือจัดสไตล์ซิ่งนะครับผม Defi 1ชุดนะฮะ นี่ครับผมตัวนี้ก็คือใส่ Defi มา1ชุดนะครับผมนี่เลย นี่ฮะตัวนี้ใส่ Defi มา1ชุดนะครับผมเดี๋ยวเราจะมารีวิวคันนี้รถของพี่ภาสกรนะนี่ฮะ เวลาเราปิดไฟนะฮะก็เป็นสีฟ้าเวลาเปิดแล้วก็เป็นสีแดงนะครับผมเราสามารถเลือกควบคุมได้นะสำหรับตรงนี้นะครับผม นี่ฮะสำหรับตัวนี้ อ่ะให้ดูคร่าวๆก่อน ตัวนี้เป็น TE 37นะครับผมนี่ฮะอาจจะมืดไปสักนิดนึงนะครับผม นี่ฮะตัวนี้เป็น TE 37นะครับผมตัวนี้เป็น TE 37นะ นี่เลยครับผมตัวนี้เป็น TE 37นะฮะ นี่ครับสำหรับตัวนี้นะครับผม งาน LDA เหมือนกันนี่ฮะ LDA เหมือนกันนะครับผม LDA เหมือนกันแต่2คน2สไตล์นะครับผม เดี๋ยวผมพาเปิดไฟคันนี้เหมือนกัน ว่าสวยเทพมากแค่ไหนนะครับผม นี่ ผมพาชมนะ อยากได้แบบไหน อยากได้แบบไหนจัดให้ได้หมดทุกรูปแบบนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมนี่ฮะ ตัวนี้ก็เป็นใส่ LDA ใส่ชุดแต่งมานะครับผมเห็นไหมฮะใส่ชุดแต่งมาครบส่วนตัวนี้สายคลีนนะฮะส่วนตัวซ้ายคือสายคลีนแล้วแต่คนชอบเลยแล้วแต่คนชอบเลยนะผมแล้วแต่คนชอบเลยนะนี่ฮะสำหรับตัวนี้ จัดเต็มระบบอีกหนึ่งลำนะครับผมสำหรับพี่ดีนะ4ประตู LDA ใส่ชุดแต่ง sporty นะครับผมพร้อมล้อเลนโซ่ส่วนตัวนี้นะครับสายคลีนนี่สายคลีน LDA เหมือนกันนะครับผม นี่จอดเทียบกันเน้นเห็นนะครับจอดเทียบกันเน้นเห็นแบบนี้เลยตัวนี้ใส่ TE 37นะตัวนี้ใส่ TE 37นะ นี่ครับผม TE 37หยอดแดงนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ใส่ Defi 1ชุดนะฮะตัวนี้ใส่ Defi 1ชุดนะ นี่ฮะตัวนี้ใส่ Defi 1ชุดนะครับผมตัวนี้ใส่ Defi 1ชุดนะ นี่สวยๆเท่ๆแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมีโอกาสได้รีวิวก่อนไปส่งมอบรถวันพรุ่งนี้นะแต่วันนี้คือรถเพิ่งเสร็จ ตัวนี้ก็ใส่ท่อมาเหมือนกันนะครับผมนี่ฮะ นี่ครับผม ตัวนี้ก็ใส่ท่อมาเหมือนกันนะครับผม2คันนะครับผมนี่เลยครับผม เทพๆนี่ตัวนี้ LDA ใส่ขาหลบป้ายทะเบียนสวยๆแบบนี้นะครับผม แล้วก็นี่ฮะ ดูไฟข้างหลังสวยๆ นี่นะครับผมสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับ เป็น LDA ใส่ชุดแต่ง sporty รอบคัน โอ้โห เอางี้ไหนๆก็มารีวิวแล้วเนาะเดี๋ยวพี่ดีพาชมอีกคันหนึ่งดีกว่านะครับผม นี่ฮะ นี่ฮะ2คันแล้วนะเดี๋ยวแถมให้อีกคันหนึ่งนะครับผมนี่ ตัวนี้ X Series สีขาว แต่ตัว L เอา LDA มาทำนะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นตัวของแท้จากโรงงานนะเห็นไหมฮะตัวนี้เนี่ยจะมีชุดแต่งมาแล้วนะฮะชุดแต่งตัวนี้จะมาแล้วจากโรงงานเนาะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับผมตัวนี้เป็นสีดำทั้งคันแล้วก็ตัวนี้เป็น อีซูสีแดงแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะมีสติกเกอร์ X Series เนี่ยสัญลักษณ์ X Series อย่างนี้นะครับผมตัวนี้นะ นี่ฮะ3คันจอดเรียงกันแบบนี้นะครับผมให้เลือกเลยว่าชอบแบบไหนนะชอบแบบไหนนะตัวนี้4ประตู X Series นะครับ ตัวนี้4ประตู LDA จัดเต็มใส่ฝากระโปรงนะครับผม ส่วนตัวนี้สายคลีน TE 37นะครับผมตัวนี้สายคลีน TE 37นะ เดี๋ยวพาชมคันนี้นี่ฮะ ตัวนี้ก็หล่อไม่แพ้กันนะครับผมสำหรับตัวนี้ X Series นะเห็นไหมครับผม X Series สีขาวนะครับผมโอเครถแต่งพร้อมเสร็จพร้อมกันนะเดี๋ยวมารีวิวก่อนนะครับผมนี่ฮะตัวนี้ก็ใส่ ตัวนี้เป็นเวล ตัวนี้เป็นงานเวลนะเวลขีดแดงเหมือนกันครับผม นี่ฮะ Project K Project K นะครับผมตัวนี้นะนี่สวยๆยาง235นะครับผมตัวนี้นะ245 45 18นะครับผมล้อจะอมๆหน่อยนะเนี่ยล้อจะอมๆหน่อยนะตัวนี้นะครับผม นี่ครับสวยๆแบบนี้นะครับผม ฝาครอบแดงน็อตล้อแดงแล้วก็คาลิเปอร์แดงนะครับผมนี่ฮะแล้วตัวนี้จะเป็นตัว X สีแดงแบบนี้นะครับผมให้ชมกันด้านข้างนะนี่ฮะกับ4ประตู X Series นะครับผมตัวนี้4ประตู X Series นะ ชุดแต่งรอบคันนะครับผมตัวนี้ชุดแต่งรอบคันนะครับผม ให้เลือกหน่อยให้ช่วยให้โหวตหน่อยว่า1 2 หรือ3นะครับผม คันแรกนะผมเป็นตัวฝากระโปรงนะคันที่2เป็นตัว LDA ครับคันที่2เป็นตัว LDA นะนี่ฮะคันที่3เป็น X Series ชอบแบบไหนก็โหวตเข้ามานะครับผมนี่ฮะแล้วก็ข้างหลังนะครับผมนี่ดูล้อ คลีนแบบนี้สวยๆแบบนี้ครับเวลนะครับผมเขาเรียกว่าเวลแล้วกันเนาะเวลแต่เป็นขีดแดงแล้วกันนะครับผมข้างหลังจะรัดด้วยยาง275 40 18นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะให้ในส่วนของแก๊ปหลังคามาแล้วนะครับตัวนี้แก๊ปหลังคามาซื้อเพิ่มนะตัวนี้มาติดตั้งเพิ่มเป็นของชุดแต่ง sporty เหมือนกันจะเป็นคล้ายๆกับตัวแรกตัวนู้นนะครับผมจะเป็นคล้ายๆกับตัวแรกตัวนู้นนะครับผม นี่ครับสำหรับแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับผม สวยๆเทพๆแบบนี้นะครับนี่นะฮะตัวนี้ X Series เห็นไหมครับผมตัวนี้เนี่ยจะมี สัญลักษณ์ X Series มาแล้วสีแดงนะครับผม นี่ฮะ X Series สีแดงสวยๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะฮะจะมีกล้องถอยหลังให้มาแล้วสำหรับตัว X Series นะ นี่ครับผมตัวนี้จะเป็น Isuzu สีแดงสวยๆแบบนี้นะครับผมนี่ฮะ นี่ครับผมโอ้โหสวยๆเทพๆแบบนี้นะครับผมสำหรับ4ประตูนะ4ประตูเราให้ดูเฉพาะ4ประตูนะครับผม หล่อๆเทพๆแบบนี้นะครับผม ยังไงแล้วพี่ดี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมว่าชอบแบบไหนนะครับผมคอมเมนต์เข้ามานะครับผมอยากได้แบบไหนนะคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผม3คัน3สไตล์นะครับ3คัน3สไตล์ทั้งหมดนะครับผม นี่ฮะ3คัน3สไตล์ทั้งหมดนะครับผมชอบแบบไหนรักแบบไหนนะครับผมคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมคอมเมนต์มาได้เลยเนาะ ว่าชอบกันแบบไหนครับนี่ฮะ ดูฟังเสียง หอบเสียงหอบ โอ้บางคนบอกว่าพี่ทำนี้ทำยังไงนะผม มันหอบมันเองนะเวลาเราเปิดแอร์แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะตัดมันเองแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผม นี่ฮะสำหรับตัว4ประตู นะครับผมจะหล่อเทพๆแบบนี้นะ X Series ครับผม X Series ดาวเริ่มต้น 69,900 บาทนะครับผมได้ล้อท่อดิฟฟี่ชุดแต่งสวยๆแบบนี้นะครับผมพร้อมหล่อๆแบบนี้ได้เลยนะ นี่ฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะ ตัวนี้สวยๆนะครับผมนี่ฮะสำหรับตัวนี้ก็เป็นตัว Cab4Lda นะครับผมกับล้อ TE 37นะฮะตัวนี้กับล้อ TE 37นะนี่ฮะแต่ล้อ TE 37ตัวนี้หยอดแดงครับผมตัวนี้ล้อหยอดแดงนะสวยๆคลีนๆนะครับผมนี่ฮะสวยๆแบบนี้นะครับผม นี่ครับ กับตัวนี้ดาวเริ่มต้น 59,900 บาทเท่านั้นนะครับผม ได้ล้อท่อดิฟฟี่ค้ำหลบป้ายทะเบียนนะครับผมแล้วก็ดิฟฟี่ด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะนี่ฮะ ส่วนตัวนี้โอ้โหจัดเต็มนะครับผม ตัวนี้จัดเต็มจริงๆนะฮะ น่าจะมีประมาณเกือบ 90,000 กว่านะฮะ 90,000 กว่าบาทได้นะครับผมสำหรับตัวนี้นะ นี่ครับตัวนี้ประมาณ 99,000 แล้วกันนะครับผม ได้หล่อเทพๆแบบนี้นะ ครับผม โหตัวนี้เท่ๆจริงนะครับผมตัวนี้นะ อือหือ นี่ครับผม หล่อๆสวยๆแบบนี้นะครับผม ยังไงแล้วนะครับเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผมถือว่าตัวนี้เด็ดดีกว่าเรียกว่าทีเด็ดของเขาเลยดีกว่าสำหรับตัวนี้นะครับผม ยังไงแล้วพี่ที่เขาขอฝากช่องทางการติดต่อนิดนึงนะครับผมก็เป็นช่องทางFacebook Fanpage เนาะ Number One Isuzu แต่งซิ่งโปรโมชั่นนะครับผมแล้วก็ช่อง YouTube ก็เป็น EDDY NO.1 รถกระบะแต่งซิ่งนะครับผมเบอร์โทรพี่ก็เป็นเบอร์ 0993966351 นะครับ อยากได้แบบไหนยังไงสอบถามทักแชทกันเข้ามาได้เลยนะครับผม หล่อๆเทพๆแบบนี้นะครับผม จัดให้ได้หมดนะครับจัดให้ได้หมดนะอยากได้แบบไหนนะครับผม นี่สำหรับตัวนี้ วันนี้ลาไปก่อนนะครับผมลาไปก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมอยากให้รีวิวรุ่นไหนยังไงสอบถามทักแชทเข้ามาได้เลยเนาะ วันนี้ก็เป็นของ4ประตูแล้วกันนะเดี๋ยวส่วนของแคปเดี๋ยวพี่จะมาลงให้ละตัวนี้นะเทพๆนะ นี่ครับผมขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณเข้ามาติดตามชมครับ